นิ่งเลย
โอเคก็สุดท้ายก็นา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 มีไวรัสบนหุ่น
เอาไงดี
Android ค่ะโดนกล่าวหาว่าแบบเอ่อเข้าเซิร์ฟนานะมาแล้ว warp ได้ตลอดเลยตอนนี้
มันอาจจะเป็นความจริงก็ได้
save save นานะค่ะ save นานะก่อน save นานะก่อนค่ะ
มันอาจจะเป็นความจริงก็ได้
ไม่จริง
เราไม่มีใครรู้
ไม่จริงคุณครีมไม่กระตุกใช่ไหม
ใช่ ผมไม่กระตุกเลย
อ่ะเห็นป่ะ
เฮ้ย พวกเราโดนใส่ร้ายพวกเรา
แต่ผมไม่รู้ว่าคนดูผมดูผมกระตุกไหมนะ
ไม่ว่าโดนใส่ร้าย่
ใช เย้
เดินตกหลุมแล้วนะ
ลุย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 
let's go ถ้ารู้
อ่ะอ่ะคุณอ่ะฮะ
อุ๊ยนั่นไง
อ๋ออ๋ออ๋อเว้ยยังไม่เป็นไรเขาเขาสามารถตกแล้วเริ่มใหม่ได้
ฮะ
คือผมอุตส่าห์บอกว่าเดินตกหลุมแล้วนะ แล้วผมก็ตกหลุมจริงๆไม่นะ
<laughs>
อันนี้ต่อต่อหัวครับต่อหัวต่อหัว
เอาวะ
เอาหัวต่อหัว
แล้วก็ คุณคุณครีมกระโดดฝั่งนู้นครับกระโดดไปกระโดดไป
ให้คุณครีมโดดไปให้คุณครีมโดดไป
ใช่ใช่ใช่
ฝั่งนู้นนะครับ
มาฮึบ
<laughs>
โอ๊ยผมจะไปได้จริงๆเหรอ
หนึ่งสองสาม
กดกด space ค้างไว้จะโดดสูงขึ้นนะครับ
มันไกลมากเลย
ใช่ใช่
กด space ค้างไว้จะโดดสูงขึ้น
เย
<yawns>
้
เอ้
อุ๊ย
อืม
ย
กดปุ่มครับอ่านั่นแหละครับ
เย้
เย้ ไม่น่าเชื่อ
เห็นไหมคุณครีมแบก
เย้ เห็นไหมทำได้เอา
อ่ะไป
เย้
เย้ โอ๊ย มันหนัก หรือเปล่า
อื
ผมไม่ได้น้ำหนัก
ม
ไปละบาย
ขึ้นนะ จริง
ไวรัส impostor
อ๋อไม่ดันกลับไหมต้องดันกลับปะ
อ้าว อืม
มันดันกลับไม่ได้เอ้ยดันได้อยู่ได้ได้อยู่ได้ได้
ดันกลับได้ดันกลับได้เปิดประตูแล้วเอาเอาให้นานะข้ามไปด้วยดิ
ไงไง
อืมเอาเอาไวรัสตัวนี้มาด้วยจะจะดีจริงเหรอ
ดี
นั่นดิไปละพี่
ไวรัสไวรัสเป็นมิตรจะตายเลย
โอ้ผมว่าไม่ได้
ไวรัสที่น่ารักแบบนี้เป็นของคุณนะคะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
君の虜になってしまえばきっと。
อ้าวทำไมเดินไม่ได้อ๋อติด
ตืดตืดตืด
อืม
หยุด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 
อันนี้ต้องต่อกันสี่คนใช่ไหมผมจะไม่ผิด
เอ้ยติด
ต่อกันสี่คน
ทีมเนี้ยคุณทีมคุณทีมรับหน้าที่
อ่ะไปไปอย่างนี้ก็ได้ไปอย่างนี้ก็ได้เออ
เดี๋ยว
อ่ะโอ้ไม่ได้นะแย่แล้ว
พอนะ
พร้อม
ไปเลยครับไปเลยครับ
let's go
เมียวเอากุญแจหนึ่ง
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกเลย
A few moments later.
โอเคครับ
let's
สาม
โอเค
go
สองหนึ่ง
ไปเล
ไม่
ย
เนี่ย
เออ
เนี่ย
อันนี้เร็วไป
ให้ให้ผมให้ผมกระโดดเก็บกุญแจมันผมถึงผมถึงผมจะ warp กันเถอะ
อันนี้
เฮ้ยเอา
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน สับมั่ง อ่ะเดี๋ยวมีเป็นหัวด้วยเดี๋ยวมีเป็นหัวเหยียบอ่ะเดี๋ยว
ขึ้นไปครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย
หัวสามก็ได้เอฟ
ไว้ใจผมไว้ใจผม
ไว้ใจนะ
ไอ
ผมครับไว้ใจผม
ยอึ๊บ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เอ้าแล้วมันก็
อุ้ย
มันว่ะ
เห็นไหมมันวาร์ปมันวาร์ปนะเห็น
มันว้า ว่ะ
เอ
เห็นคุณเซ
มันว้า
อ
เลสวาร์ป เอามารอบนี้หมี ผัดกัน มาดูซิว่าใครจะใครจะได้
ดูสิว่าความหวังของหมู่บ้านเป็นใคร
อ่ะจิ้ว let's go
ตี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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันวาร์ปอ่ะอยู่ๆก็ลงไปข้างล่าง
มัน
Two thousand years later.
โอเคนะนิ่งนิ่งยัง
อ่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลย
นี่ฮะ
จริงเงี้ย
ไปเลย
เย
นี่ไงได้แล้ว
้
อุ้ยก็
แล้วก็โดนอีกอันนึงโดนอีกอันนึง
เย
คง้กันได้แล้ว
เราไม่ซ้ำแล้วเราไม่ซ้ำชั้นแล้ว
อุ้ย
โอ้ยกูเจ๊อยู่กับใคร
เย้
คุณคีมไขประตูเลย
คุณคิม
คุณคีม
เว้ยเย้
คุณนานะ
ผมเหรอจริงอ่ะ
โอ้เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เกือบวาร์ปตกอีกรอบ
โอ้ย
เย้
โอ้ยตายตายแล้ว
ได้เวลาสองทับสามแล้วย้ายห้อง
เออสักที
ยัง ได
โอ้โห
้
โอ้
อ่ะส่งไปเลย
โอ้เย่
เดี๋ยวอย่าลงไปกันเยอะอ่ะ
ดึงครับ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 ดึง
ดึงเลยดึงเลยดึงเลยนะนะเอากุญแจอยู่เออ
โอเคกุญแจได้อย่างรวดเร็ว
ฮึบ
อันนี้อันนี้ต้องเอ่อพยายาม
ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อนตัว
ค่อยๆหย่อนอันนี้ค่อยๆหย่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพร้อมกันเลยเหรอ เออเอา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 คุณครีมลงก่อนเลยเอาคุณครีมลงก่อน
เราต้องไปทีละคนเหรอ
คุณคิมค่อยๆหย่อนลงไปเลยครับอันนี้อันนี้
ไปแล้วนะ
ใช่ใช่
เออ
ไปเยอะเลย
อ้าว
ไปไปไปอีกไป
ผมก็ผ่านแล้วนะ
ไป
อีก
โอ
เออเฮ้ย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 
้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ไอ้ไอ้
ได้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 ครับได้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 
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ใจเย็น
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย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 
เอ่อ
เอ้า เดี๋ยวนะ
ใครคุณคุณ
อ๋อ
ว่าไงอ่ะ
คุณนานะโดดไปก่อนคุณนานะก็โดดไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเชือกมันพัน ใครมันอยู่ตรงไหนแล้ว
ไม่ได้
ไม่ถึงนั่นอ่ะ
แบบแบบเชือกพัน
ติดติด
ว่ะเชือกพันว่ะ
เชือกมันเชือกมันโอเค
โอเคโอเคคุณนานะโดดไปเลยครับโดดไปเลย อ่า
เฮ้ยโอ้ยแรงโคตรเยอะเลยเฮ้ย อ๋อ
เดี๋ยวนะรับคุณครีมก่อน
คุณคิมคุณคิมกระโดดด้วย
รับคุณครีมก่อน
คุณชีพกระโดดกระโดดกดกระโดดกดกระโดดหนึ่งเอ้ยเอ้ย
เออกระโดดก็ กระโดดโอเค
กดกดอ่ะ
กระโดดรัวๆเอา
เดี๋ยวคุณคุณนานะเดินเดินเดินไปฝั่งนู้นเมื่อกี้
เอ้ย
เดิน
ทำไมผมขึ้นไม่ได้
เออ เฮ้ยทำไมเหมือนมันวับ
เอ้ยเดี๋ยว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 
เออ
ทำไมขึ้นไม่ได้
โอ้ย
เอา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 ไป
ฮะ
พื้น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 สูงสูงครับไปยืนพื้นสูงสูงแล้วเราค่อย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 ดึง
โอ้โหเอาแล้วขึ้นมาข้างบนตอนไหน
อะไรคุณ ไม่
เฮ้ยอ่ะฮึบ
ถึงขึ้นไม่ได้
ลองลองเออสามสองหนึ่งแล้วเอ้ยเมื่อกี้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 ได้ดึงครับดึงดึงดึง
เอ้ยได้แล้วได้แล้วเออ
เออ
เย่ไปละ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เต้นเต้น โอ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออไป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 
อันนี้อันนี้อันนี้อย่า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 โดดโดดไปแล้วครับโดดไปแล้ว
ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
เร็ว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  เร็วเร็ววาย คุณครีมต้องรีบคุณครีม
ไอ้ยา
<laughs> อย่าเพิ่ง อย่าลังเล
เราเราอันอันนี้ต้องรีบอันนี้ต้องรีบนิดนึง
ด่านนี้น่าจะยาก ไอ้ต้องรีบ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเคครับโอเค ไปไปโอ้ยโอ้ยมันโดนเหยียบรัวๆ
ได้ปะนะเออ
มันต้องมันต้องรวมตัวมีมีมีวิธีนะมันจะง่ายสุดก็คือเราต้องเหยียบหัวใครสักคนนะให้ให้คนหนึ่งเป็นฐานแค่นั้นพอแล้วเหยียบหัวหมีคนอยู่ข้างบนเลยเหมือนเป็นตัววีอ่ะ
โดนเหยียบรัวๆเลย
มามา ก็อย่าเหยียบอย่าอย่าเดินเล่นอยู่ข้างบนดิ ไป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 
เออได้อยู่เว้ยอ่ะนั่ม
กระโดด
ฮึบ เฮ้ย
โอ้ยนานาดันสินะ
โอเคเอ้ยอันอันนี้พอ
อันนี้อันนี้อย่าเพิ่งเลยเดี๋ยวแบบดันดันไปก่อนก็ได้ปะ อะไรคุณอะ
คุณเจต้องไปเอากุญแจ เอ๊ะ
เอาเลยครับได้แล้วได้แล้ว อย่าดันสุดนะครับ
โอเคโอเค
โอเคพอครับพอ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 
พอแล้วอะเฮ้ย ฮึบฮึบ เฮ้ยโอ้
โอ้ยไม่
ไม่นะ
ไม่
ไม่นะ
ลาก่อนทุกคน
ไม่จริงนะ ว่ะ ฮึบ แหม
เดี๋ยวเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม
โอ้
โอ้โหเต็มปุ่ม
ตกไปเลย เต็มพุง โอ้ย
เหยียบเต็มปุ่มเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับคนเราพลาดกันได้
คุณคี
เดี๋ยวต้องมีสักครั้งที่ผมพลาดแน่นอนอ่ะผมจะวาร์ปแน่นอน
เขาบอกว่า
อย่า
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดดไปก่อนนะโอเค
อ่า
คุณคีบเข้าไปเลยคุณคีบเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ่าซ้อมหมดแป๊บนึงเฮ้ยเอ้าไอ้ปีไอ้เยี่ยมอยู่ดูมันถอยหลัง เฮ้ยมันสไลด์
คุณหมีมาไปนะ
เมื่อกี้มันวางอยู่ๆมันเฉลิดเลย เห็นกระตาเลย เออเอาส่งคุณคีเอาคุณคีโดนนิดนึงโอ้ย
กดกดเดินเยอะคุณหมี
โอเคโอเค
กดเด็ด
เอ่อ
อยากกดเดินเยอะ
อย่าไปดันเขาสิ
อันนี้ผมยืนห่างๆแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะมันพ้นแล้วอ่ะ
มัน
เกมคุณไปโดนปุ่ม
ฝากด้วยครับ
อ้าว
ยังไม่โดนซะเลย
สะเทือนใจอ่ะ
คุณคิมคือแค่เศษเสี้ยวของแก้มเราอ่ะมันก็โดนปุ่มได้เว้ย
แกออกแคบ
กดดันกดดันกดดัน
เดี๋ยวแวบเสียวแวบ
โคตรแก้ว
เออ
อย่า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 อยู่ใกล้ปุ่มเกินอย่าอยู่ใกล้ปุ่มเกิน
คุ ความปิงของพวกเรา
อ้าว
ผมสินะ
เราจะยืนดูเราจะยืนดูแล้วเราสามคนยืนมองคุณกี
เป็นกำลังใจครับ ตรงถึง
ไปแล้วโอ้ย
เฮ้ยกดดัน
กระปิง
ก็ดัน
ดันดัน
ก็ดัน
โอ้ย
ได้แล้ว
เย
เออ้ นาน โอเค
โอ้ย ก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับคลิป Pico Park กับแขกรับเชิญ VTuber สามท่าน อย่างคุณเชเลส แล้วก็คุณครีม แล้วคุณนานะนั่นเองนะฮะ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดู อันนี้เป็น part แรกของ Pico Park นะ ใครดูจนจบก็ขอบคุณมากเลยเนาะ ก็เดี๋ยวรอติดตาม Pico Park ใน part ที่สองแล้วกัน เพราะว่าคลิปมันยาวมากจริงๆ ยาวจัดเลย แล้วก็เลยแบบจะตัดเท่าที่แบบช็อตฮาๆสนุกมาให้ทุกคนได้ดูกันฮะ แต่ก็ตัดอะไรที่แบบรอบนี้มีขอตัดแบบลวกๆเลยแล้วกัน เพราะว่าบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างจะมาตัดคลิปแล้วด้วย วันๆก็ทำแต่งานแล้วช่วงนี้ เอ้ยเนาะ แต่ก็สนุกอยู่นะฮะ หลังจากที่เห็นคุณคิมตายบ่อยมากก็หลายครั้งอยู่ฮะ หลังจากเขาก็โดนเหยียบปุ่มไม่พักเลยนะฮะ โอ้โห ตายกันอย่างเดียวเลย ก็ใครที่กำลังรับชมสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วย แล้วก็ใครที่อยากรอ part ที่สองก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ก็เผื่อจะมีโอกาสใน part ที่สองกำลังจะมาลงใน ในไม่ช้าเนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชม ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับผม bye bye ฮะผมไปละจ้า พูดเร็วหน่อยพอดีรีบ
きゅ。